Eva, it's too loud, darling. Peekaboo. What is wrong? ตา เด็กโดนขังไว้ในนั้น Sit down and crawl. Peekaboo, peekaboo, I see you. Peekaboo, peekaboo, I love you. Peekaboo, peekaboo, I see you. Peekaboo, peekaboo, I love you. Where is the baby? Come out. Come. Where's the baby? Pikachu, God bless you. Peekaboo. ดึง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 เสียงดีเอาเอาเป็นลมเป็นลม <laughs> Come out. Eva. เยี่ยมเยี่ยมอะไรล่ะ Come here. โอ้เหนื่อยไหม ออกยังไง ออกมา อีวา อีวา เราควรจะนอนตอนบ่ายกันนะลูก Come out. อือหืออื้อหือมีโหน มีโหน อือหือมาเร็ว ออกมา ออกมา ออกมานี่ นอนเถอะ ออกมา ถึงแน่ ออกมานี่ เร็ว เอ้ยพูดอะไรอยู่อ่ะอ้าวอืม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  Come out. <laughs> เมื่อไหร่จะหมดแรง เอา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 พังพังพังหมด พังหมดทั้งบ้าน ออกมา เหมือนอุลังอูตังอยู่ในกรงเลยไหม ที่มันเขย่ากรงอ่ะ เออ ออกมาได้เปล่า ถูกต้อง เก่ง ไปแล้ว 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 ออกไปดิ เอ้ามันไม่ออกไปแล้ว อืม ออกมาดิ ออกมา Bend your head. จ้าเอ ออกไม่เป็น เออ ตรงนี้แหละ มา ออกมา ออกมาชิ ออกมา เก่ง ออกมา ออกมาแล้ว ออกมาไปแล้ว เย้ เก่ง มาสิมา ไม่ร้อง ออกมาได้แล้วไม่ร้อง ออกมา ออกมาเดี๋ยวนี้ เออ เก่งมาก ออกเป็นแล้ว Good job. เย้ ออกมา ไอเด็กหัวโต ไม่กิน Give it to me. No. อยู่ไหนแล้ว อยู่นี่ ไม่กิน บายบายก่อน ไม่กิน